เออ
What the fuck
มาจากไหนวะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอา
เอ้า
อย่างวะ
Defuser has been destroyed. Mission failed.
ค้าเพื่อน
แต่เมื่อกี้ขำสุดคือคาเมล่าโดดมาดัง อ๋อ
เกือบโดนหัวใคร
ต่อมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิมันอินจัด
กลัวมันอยู่ตรงบันไดอ่ะ อืม
ไอ้
เข้าได้อะ
เข้าได้เลยเข้าแล้วเนี่ย
เข้าได้เข้าได้ ยาจีนมันอยู่ไอ้ข้างหลังแผ่นนั่นนะ
เข้ามาวางเลยใครก็ได้
เนี่ย ถ้าวางวางเลยนะ
Defuser is online and active. Op 4 last op.
เรียบร้อยยาจีนเด้ง
พี่ต่อเด้ง
ซิวเปียด
อยู่บาร์คน
ไม่รู้ว่าพี่ต่อตายไม่เกี่ยวกับน้อง
อ๋ออยู่ในห้องนั่นเหรอ
Op 4 neutralized.
เรียบร้อย
Mission successful.
นอนในศพเลย
ต่อพังในศพอีกแล้ว
โอ้เลือดแม่งอาบพื้นเต็มไปหมดเลย
ห้องน้ำเนี่ยเลือดอาบเลยทีเดียว
นี่มันโลงฆ่าป่าหรืออะไรวะ
โลงฆ่าคนเนี่ยแหละ
ลงคาลงฆ่าคนเนี่ยเออ
ย่า
มันเดินตามหลังกูมาตลอดเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แย่
ล้มล้มล้ม
เขาเอาขนาดนั้นเลยทีเดียว
Not sorry โว้ย
Op 4, last operator standing.
I'm innocent.
แต่
Something wasn't right here.
เอ้ย
It's coming.
เราว่าทางเนี้ย
Op 4.
โอ้
Sorry not sorry อย่า
ไหล
โยคัน
ไหล
Sorry not sorry แล้วมันก็ปะ
ไหล อุ้ย ไม่จะมีตัว
อ่า
ตัวเอ้า
มาหนีแล้ว
บ๊อบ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 
นาคุโยคุชิโอ เยี่ยมเลยเฮีย
เฮีย มาเดินมาดำๆมันได้เดินมาดำๆเฮ้ยไอ้ระวัง
อู้ โอ
ยัง้ไม่เลยชิบหายแล้วพอคนเลย
สไนเหรอโอ้ย
นากาโยคุชิ
กูชิบหายโอ้ยกับดักกับดัก
โอ โย
Op 4, last operator standing.
หกค่ะหกหก
reload กระสุนก่อน reload reload ไอ้ละ reload
เข้าไปซ่อนอะไรนะเนี่ยถามว่าอยู่ในไหนเนี่ยถามว่า
ไม่รู้เออว่ะเออไว้อยู่ในไหนวะ
นี่มันคืออะไร
หลังทีวีหลังทีวี
อ๋อหลังที่
อ๋อหลังทีวี
Seconds left.
งงเข้าไปอยู่ในไหน
เตรียมเข้า
10 seconds left.
ถามว่าดูทางนั้นเองนะเดี๋ยวดูอีกทางให้
5 seconds remaining.
ไม่มาใช่ไหมเฮียไม่ต้องมาสัตว์ ไม่ต้องมาไอ้สัตว์
Time limit expired.
ซ่อนตัวในถุง
ไม่ต้องมา
โอ้ผมกำลังผม กับดักกับดักใช้ได้จริงนะ กระโดดออกมาแก็บ
กับดักเซฟทำอ่ะ
กับดักอยู่ตรงหน้ามา เดี๋ยวเห็นแม่งเดินมาดำๆก็เลยถามมาแล้วถามมา ร้องโวยวายวิ่งมาที่ไม่หาจริง
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
โคตรแย่